วันนี้เราจะพาคนป่าหรือโอรังอัสลีไปเที่ยวห้างครั้งแรกในชีวิตเกลากอ
Oh, makan lah kau tak ada pilih.
ในห้างที่ใหญ่ที่สุดใน3จังหวัดชายแดนใต้ เข้าไปในป่าทุกคนเข้าไปในป่า นี่อยู่นี่จริง นี่ นี่สบายดีนะครับใครจำได้ทุกคนนี่ นี่ เบะขนาห้างเหรอ
Tak kena.
ตาขนาห้างเบะขนาเหรอห้าง เบะขนาห้าง เบะสนใจเลยเหรอห้างเบะสเหรอ
Tak bisa. Bisa, tapi dengar dia mau ya.
Dengan yang mau ya atau hang bek no itu. Hari ni kita nak bawa beg pergi di hang. Lepas tu kita nak beli barang gapo beg no kita beli, kita bayar wi. พร้อมหรือยังฮะตอนนี้พร้อมยัง นี่พูดไทยได้ใช่ไหมฮะ
พร้อม
พร้อมไหม <laughs> โอเคโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปห้างกันเดี๋ยวเราออกไปจาก ตรงนี้แล้วก็เราไปเจอกันที่ห้างโอเคนะฮะโอเคไปครับแบ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่หน้าโลตัสแล้วนะฮะทุกคนแบ เกินแบอันนี้ครั้งแรกไหมที่มาที่ห้างเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คือครั้งแรกนี่เคยมาตรงนี้ไหมเคยมาไหม
ไม่เคยมา
ไม่เคยมา อันนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมที่จะได้เข้าข้างในเนี่ยเอาจริงๆ
ตื่นเต้นครับ
คิดว่าข้างในมีอะไรบ้างในห้างเนี่ย
ก็ยังดูรอบๆไม่ได้อะ
อะไรนะ
ยังดูยัง
ยังดูไม่ออกว่าคืออะไรข้างใน
ครับ ครับ
โอเคโอเคโอเคนี่เขาพูดไทยได้นะทุกคนแล้วก็พูดมาลายูก็ได้อ่ะ นี่พร้อมจะเข้ายังฮะ
พร้อมครับ
นี่พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมครับ
ทำไมเกรงจังอะอยู่อย่างเงี้ย ทำไมเกรงจังอะ โอเคมานี่มานี่มานี่ เขาเก่งอะทุกคน ทำไมเก่งจังอะมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนโอเคเดี๋ยวเข้าห้างครั้งแรกนะฮะ ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะชอบอันนี้คือใหญ่ที่สุดแล้วโอเคไปครับผมไปมาห้างทุกคน เป็นไง ใหญ่ป่ะใหญ่ป่ะใหญ่
ใหญ่ครับ
ใหญ่ครับนี่ทุกคนดูใหญ่มาก สวยงามนะฮะที่นี่ บอกเลยที่นี่สวยงาม คนเยอะมาก
อันนี้ ไม่เคยมาก่อนนะ
อันนี้ไม่เคยมาเลย
ครับ
เขาเปิดวันแรกวันเนี้ยที่มาถ่าย จริงๆก่อนหน้านี้ไม่มี ทุกคนครับตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วฮะผมจะบอกว่าที่นี่เนี่ยมีสินค้าที่เขารวบรวมไว้ทั้งแบบปลีกแล้วก็ส่งคุ้มครบใช่จบที่เดียวทุกคนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทั่วไปแบบเราๆนะครับทุกคนแล้วก็ผู้ที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าหรือว่าร้านสินค้าต่างๆนะฮะร้านอาหารอะไรเงี้ยก็มาที่นี่ครบจบที่เดียวจริงๆทุกคนคือจะบอกว่าช่วงเนี้ยหน้าฝนใช่ไหมเพราะวันก่อนตอนไปถามเนี่ย
ครับ
พี่ๆเขาบอกว่าพอเวลาจะลงมาช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะมีพวกดินสไลด์ฝนตกหนักอะไรต่างๆมันก็เลยยากในการลงมาทีนึงนะครับทุกคนวันเนี้ย ผมก็เลยอยากจะซื้อของแบบของที่จำเป็นอะข้าวสารปลากระป๋องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่พี่อยากได้นะด้านในนี่นะเดี๋ยวผมจ่ายให้หมดเลย
ครับ
หมู่บ้านอะมีประมาณ40คนได้ไหม30-40 คน
50
50ใช่ไหมงั้นพี่ทั้ง3คนอะเลือกของที่คิดว่าคน50คนจะใช้เดี๋ยววันนี้ผมจ่ายให้หมดเลยเพราะว่าที่นี่อ่ะยิ่งซื้อเยอะราคาจะยิ่งถูกก็คือถ้าเรายิ่งซื้อเยอะเนี่ยเราจะได้ราคาส่งราคาส่งนี่ก็เหมือนกับเป็นราคาที่ถูกกว่าเหมือนเวลาคนจะขายของนะสินค้าที่เราสามารถซื้อเป็นราคาส่งได้อะกว่าพันรายการเลยนะทุกคนคือคนซื้ออย่างเรานะยีสามารถที่ช็อปก็ได้ตุนแล้วก็ได้ราคาส่งอีกด้วยหมายความว่าได้ราคาที่ถูกมากๆแบเคยกินขนมปังปะ
ครับ กินครับ
อ่ะกินขนมปังยีโอเค
กินหมด
กินหมดโอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่นี่ทุกคนโซนแรกที่พามานะฮะเป็นโซนเบเกอรี่ซึ่งพี่ๆที่ทำที่นี่นะฮะที่จังหวัดยะลานะโลตัสยะลาเนี่ยเป็นพี่ๆมุสลิมหมดเลยนะทุกคน คือเป็นอะไรที่เจ๋งมากที่นี่คือขนมปังคือฮาลาลหมดเลยนะฮะ ถ้าทุกคนเห็นนะทุกคนนู่นป้ายฮาลาลฟู้ด นี่ไหมเอาไหมน่ากินมากเลยเนี่ยเอาว่ายีดูดิ มันอาแกบอนี่ใช้กรอนี่ยังไงก่อนนี่
Makan lah keluar.
Makan belako. Anak nak gapo tunjuk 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 mana beli wi. Kau ni kau ni.
Ni habis ni makan lako.
Ni kalau habis kena makan habis ni.
Oh, dah semua ni makan lako.
Semua ni makan belako.
Oh, tak ada pilih lah kata bukan nak uyak atau nak makan habis dah.
Ah,
Kata
makan belako.
oh, makan lako tak ada pilih.
คือไม่ต้องถามว่ากินหรือเปล่า กินทุกอย่างเขาพูดอย่างเงี้ย นี่มาดูมีโดนัทมีอะไรด้วยอ่ะแบ พี่ครับนี่ก็คือทำขนมปังที่นี่กันหมดเลยใช่ไหมฮะตรงนี้คือเขาเรียกว่าเป็นครัวเบเกอรี่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
กากะมุสลิมหมดเลยครับในการทำอ๋อแสดงว่าเบเกอรี่ที่นี่คือฮาลาล
ใช่ค่ะ เป็นมุสลิมหมดเลย
100% เลย
ใช่ค่ะ ฮาลาล 100%
อ๋อ แบดูขนมปังเขาอบกันอย่างนี้เลยแบโคตรเจ๋งแบเคยเห็นไหมที่ตู้อบขนมปังอย่างเงี้ย เนี่ยเคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นใช่ไหม อันนี้แต่แซงอ่ะนี่คือเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นขนมปังหลากหลายมากๆแล้วก็เป็นฮาลาล
Tak ada bisa tengok. Ha.
100% นะฮะที่โลตัสสาขายะลาที่นี่ โคตรเจ๋ง ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้พี่เขาชิมขนมปังสังขยานะฮะอันนี้เราชำระอะไรเสร็จหมดแล้วนะอาแบหยิบอะไรแบอยากกินอันไหน อ่ะโอเคเอาสังขยาไหมอันนี้ อ่ะ เบลลองฉีกตรงกลางดูเราจะแบะตั้งเหรอ บุเกะ <laughs> ดูดิสีเขียวๆแบะว่าไอ้ยานี่ อ่ะตราแกเฮ้ เอาแบตราแบ Sedap belok, sedap tak? Rasa mana? Rasa mana?
Macam mana?
Rasa manis. <laughs> Terakhir, bismillah.
Ah, lama duk tumpah sini siap demo nak jalan legebah. <laughs>
อันนี้ชอบจริงไหมเนี่ย ชอบจริงป่ะ ชอบครับ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้พี่เขาลอง ซูชิแล้วกันยี่เอาแบบง่ายๆเลยเอา ซูชิแซลมอน นี่คือซูชิแบเคยกินวาซาบิไหม
ไม่เคยกิน
อย่ากินเลยอย่ากิน <laughs> เดี๋ยวโกรธผมซูชินี่ก็เป็นฮาลาลหมดเลยนะครับทุกคนเจ๋งมาก
เดี๋ยวเอ็มก็
อ่ะเมโซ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 เมเม เมเดี๋ยวภาษาเก๊กๆอะไรเก๊ไอ้เก๊มาเก๊เลย
เดี๋ยว
อ่ะ satu dua tiga ha bismillah
Bah be. Gua masuk mulut be.
ฮะ Nah, tak tak.
Tokoh be.
Apa ni?
<laughs>
Ye long soju ni. Ah, try lah hai hai lah hai. Tak tak? Ah.
Sedap.
Sedap.
Ah, balik bahasa kita sendiri kata sedap.
Sedap. Bahasa ini, bahasa orang asli ke apa?
Bahasa kita sedap.
Sedap. เดี๋ยวผมจะให้ orang asli ลองบลูเบอร์รี่ครั้งแรกนะยี เดี๋ยวผมกินให้เขาดูก่อนเขาจะได้รู้สึกสบายใจนะยีบิสมิลลาห์ Tengok dah ni bismillah. No. Ambil. Ah, tera.
Sedap.
Bahasa mana?
Rasa masam-masam.
Apa tu?
Manis sikit. Masam-masam manis-manis.
ได้หรอที่นี่นะฮะมีผลไม้เยอะมากมีของไทยมีของนำเข้าอย่างเนี้ยอย่างของ ส้มเมนดารินของออสเตรเลีย แล้วก็มีนี่ tengok ตัวเปล่า นี่ มานี่แตง แล้วก็ที่สำคัญนะฮะที่นี่เนี่ยเขา มีผมเห็นเขามีส้มโชกุนของยะลาด้วยทุกคนโชกุนยะลาดังๆลองกองนะฮะอันนี้ก็คือเป็นผลผลิตของจังหวัดยะลาที่เขาส่งเสริมเกษตรกรที่นี่เอามาขายในห้างเลยทุกคน เจ๋งมากยี เนี่ยดูดิฉ่ำๆอันนี้คือของดังของที่นี่นะฮะทุกคนเป็นอะไรที่ ว้าวมากตลอดเย่เนี่ย banyak
Ah, banyak.
Biasa tengok banyak
Tak
hotel ni.
ada bisa.
Tak ada esok.
Ah.
เขาบอกเขาไม่เคยเห็นไข่ที่เลี้ยงเยอะขนาดนี้นะทุกคน
Kalau
เจ๋ง
dua tiga pack itu bisa lah.
นะ
โลตัสสาขายะลาได้นำแนวคิด Full Hybrid Model มาใช้ ซึ่งรวมเอาการขายปลีกและส่งเข้าด้วยกัน เพื่อตอบสนองความต้องการของทั้งครอบครัวและผู้ประกอบการในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ และยังไม่พอนะครับ แผนกอาหารสดของที่นี่ยังเป็นแผนกอาหารสดที่ใหญ่ที่สุดใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ แถมยังมั่นใจได้เลยว่าอาหารสดที่นี่มีการควบคุมคุณภาพความสดใหม่มาตั้งแต่ต้นทางมาถึงสาขายะลาแห่งนี้เลย
นี่ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นของสดนะฮะนี่ada belakang nak poho nak dado nak gapo nama boleh belilah. Lepas tu sini bagi halal. Orang Islam boleh makan.
ฮาลาล sungguh นี่นะครับผมจะบอกว่าที่นี่เนี่ยมีของสดแบบซีฟู้ดนะฮะปูกุ้งหอยอะไรต่างๆมีหมดแต่ว่าที่เจ๋งก็คือทุกคนนี่คือปลานิลเบตงนะฮะปลานิลเบตงเนี่ยเราหาที่อื่นไม่ได้แล้วก็เวลาจะเลี้ยงเนี่ยต้องพิถีพิถันมากต้องมีองศาของเขาอะไรต่างๆที่นี่เขามีทุกคน มีแค่สาขานี้ที่เดียวนะทุกคนถ้าไปโลตัสสาขาอื่นไม่มีนะทุกคนที่นี่หายากมากถ้าใครอยากกินก็ต้องไปเบตงหรือจะมาที่โลตัสสาขายะลาก็ได้เจ๋ง โซนนี้ก็ยังมีเนื้อที่เป็นแบบว่าเป็นชิ้นส่วนหมดแล้วนี่ daging นี่
Ah,
ไม่ก็นี่
pehe.
แล้วก็มี beef cut อย่างนี้นะฮะเต็มหมดเลยทุกคนแล้วก็แน่นอนนะฮะสินค้าฮาลาลนะทุกคน นี่ดู
Ni dia mau buat harga dah lah ni.
นี่ Ni ada harga
Ha.
ni bagi halal semua.
Ha.
Boleh nak cari bagi halal mudah sini. ไก่ย่างนมสดทุกคน Belah biasa makan tak? Daging hiye ni, hiye musing, hiye guling panggil. Yo buat dengan susu, yo boh susu, hiye, lepas tu yo guling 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 masak, okey. ไก่ย่างนมสดเขาบอกว่าอร่อยกว่าไก่หมุนเนี่ยโอ้โหกะ
ไก่นุ่มมาก โห อร่อยมาก
ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูที่เขาสต็อกของด้านหลังนะทุกคนเป็นอะไรที่ exclusive มากนะ ขออนุญาตเขาแล้วแล้วก็เขาให้เข้าไปถ่ายข้างในนะฮะว่าเขาสต็อกของกันยังไง
อัสสลามุอะลัยก
อัมสลามุกิวยะผมขออนุญาตนะครับอยากถ่ายแบบตอนที่สต็อกของอะฮะ
มค่ะ เรียวเลยเหรอคะโอเค
เรียวเลยฮะ
ได้ค่ะ
ผมได้ยินว่าเขามีการแบ่งโซนฮาลาลกับไม่ฮาลาลนะนี่คือยังไงบ้างครับ
จำพี่วิยะมาเลยค่ะ
อ่ะได้ครับผม
ก็ โซนนี้นะคะเราเรียกว่าโซนแผนกอาหารสด
โอ้โห ครับผม
นะคะ นี่คือโซนอาหารสดทั้งหมดเลยนะคะ
ว้าว ว้าว
สินค้ากลุ่มนี้ มันจะถูกคัดมาก็คือเป็นสินค้าฮาลาลนะคะ กระบวนการในการนำสินค้าเข้ามาจากคลังของเรา DC นะคะซึ่งมาจากสุราษฎร์ก็จะดูเรื่องของ
ครับผม ครับ
สินค้าที่เป็นฮาลาลก็คือเราจะใช้ช่องลานโหลดนะคะเดี๋ยวค่อยไปดูลานโหลด แล้วก็พอเข้ามาถึงจุดลานโหลดเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจัดเก็บสินค้าที่เรียกว่าสต็อกเนาะ
อ๋อ
ดังนั้นสต็อกตรงส่วนนี้เราแยกชัดเจนเลยค่ะ ก็คือเป็นสต็อกฮาลาลนะคะ
โอ้แค่สต็อกก็ยังแยกเป็นฮาลาลไม่ฮาลาลเหรอฮะ
ถูกต้องค่ะค่ะ
ที่เขาบอกว่าทั้งโซนนี้ก็คือฮาลาลหมดเลยนี่คือ
ถูกต้องค่ะ
ว้าว
และยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลานโหลด
ได้ครับ
คือโดยลานโหลดเนี่ยโซนนี้จะเป็นโซนฮาลาลทั้งหมดเลยนะคะนี่คือโซนฮาลาลเราจะรับสินค้า
โอ้โห นี่คือสินค้าฮาลาลหมดเลย
ใช่ค่ะ เราจะเข้าช่องนี้นะคะ แล้วก็
ว้าว
เราก็จะมีหลักในการจัดเก็บอย่างเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าหลักการจัดเก็บสินค้า
ครับผม
15 นาทีนะคะ 15 minute rule ก็คือมาถึงปุ๊บเนี่ยภายใน 15 นาทีต้องรีบลากเข้าไปห้องเย็นเก็บเพื่อให้ในเรื่องของการรักษาอุณหภูมิค่ะ
โอ้รักษาคุณภาพความสดใหม่อะไรเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ก็แสดงว่าไม่ใช่แค่พวกเนื้อสัตว์นะฮะอาจจะเป็น ผลไม้อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะเวลาหรือแม้แต่วัตถุดิบเบเกอรี่นะคะ วัตถุดิบเบเกอรี่เนี่ยอย่างที่เราทราบว่าถูกคัดสรรในเรื่องของฮาลาล 100% ก็คือมาจากโรงงาน
ครับ
ดังนั้นสินค้าที่เป็นเบเกอรี่ อาหารสดที่เป็นพวกไก่ทุกอย่างก็จะผ่านทางช่องทางนี้
โอ
แล้วก็ถูกจัด้เก็บในช่องฮาลาล
แสดงว่าแม้กระทั่งสินค้าฮาลาลก็คือแยกรถเลย
แยกรสเลยค่ะ
ไม่ใช่ ว่าอยู่ในคันเดียวกันแล้วก็มาแยกทีหลัง
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ คือสบายใจได้เลยนะฮะว่าถ้าใครมาที่นี่เนี่ย ไม่ต้องถามว่าอันไหนฮาลาลไม่ฮาลาลคือมันฮาลาลทั้งแถบเลยนะฮะส่วนของไม่ฮาลาลคือไปอยู่ด้านหลังแล้วครับ
ค่ะ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งโน้นนะคะ
โอ้โหโอเคโอเคฮะเป็นอะไรที่ใหญ่มากๆนะใหญ่สุดใน3จังหวัดเลยไหมครับ
ค่ะ เราขอใช้คำว่าเรามีซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นอาหารสดใหญ่ที่สุดใน3จังหวัดชายแดนใต้เลย
โอ้โห
ค่ะ
ของจริงยี่ ว้าวนี่คือห้องเย็นใช่ไหมฮะ
นี่คือเราเรียกว่าห้องจัดเก็บห้องเย็นค่ะ
ว้า
ก็อันนี้เราเน้นโซนที่เป็นกลุ่มผักและผลไม้นะคะจะถูกจัดเก็บในห้องนี้ค่ะ
ว โห แสดงว่าห้องเย็นไม่ใช่มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเรามีหลายจุดมากแล้วก็ในส่วนของฝั่งนอนฮาลาล
ครับผม
ที่เป็นกลุ่มหมูกลุ่มอะไรต่างๆก็จะแยกหนึ่งห้องเลยไม่อยู่ปะปนกันนะคะ
อ๋อไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไม่ได้อยู่โซนนี้
แค่เก็บของก็ไม่ได้เก็บด้วยกันด้วย
ไม่ได้เก็บค่ะเรามีห้องเย็นคัดแยกต่างหากในส่วนของนอนฮาลาลด้วยค่ะ
โอ้โห ว้าว คือแม้กระทั่งรถขนยันที่เก็บแล้วก็ที่ขายด้วยก็คือแยกคนละโซนกันเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้ ผมได้ยินว่าแม้กระทั่งที่ชั่งอัตราชั่งตอนชั่ง
ถูกต้องค่ะเรามีเครื่องเช็คเอาท์เครื่องชั่งเสร็จนะ
ครับ ครับ
เราก็มีเครื่องแคชเชียร์
ครับ
ที่เป็นนอนฮาลาลแยกไว้สำหรับลูกค้าที่ซื้อหมูต่างหากนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะค่อยพาไปชม อาจจะเห็นแบบว่าอ๋อนี่นะโซนนี้คือนอนฮาลาลอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความมั่นใจของคุณลูกค้าของเรา
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
โลตัสให้ความสำคัญกับการจัดโซนสินค้าฮาลาลให้มองเห็นและเข้าถึงง่าย สินค้าทุกชิ้นผ่านการตรวจสอบและจัดเก็บตามกรรมวิธีที่ถูกต้องตามหลักศาสนา มีการจัดโซนแยกสินค้านอนฮาลาลและแอลกอฮอล์ไว้ด้านในสุด เพื่อไม่ให้ปะปนกับสินค้าฮาลาลอีกด้วย
ถ้าทุกคนมานะผมอยากจะบอกความเจ๋งอย่างหนึ่งนะฮะ โลตัสนะฮะเขาทำอย่างนี้ทุกคนดูที่สาขายะลานะฮะ สินค้าฮาลาลเขาจะมีป้ายอย่างนี้เลยทุกคนคือชัดเจนมากว่าฮาลาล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 คือเราไม่จำเป็นต้องจับแล้วก็เรามาดูด้านหลังแล้วอ่ะคือเขาตรวจสอบให้เราหมดทุกคนเห็นว่าป้ายเขียวๆเนี่ยคือป้ายฮาลาลหมดเลยนะทุกคนที่นี่ผมได้ยินว่าเป็นที่แรกๆเลยที่เขาทำเป็นแบบ ค้าปลีกเขาขายแบบปลีกแล้วก็ขายแบบส่ง เหมือนกับว่าเขาร่วมมือกันระหว่างโลตัสกับแมคโครเป็นสาขาแรกเลยนะทุกคนที่เป็นระบบไฮบริดแบบเนี้ยนั่นหมายความว่าสมมติว่าเรามาซื้อใช่ไหมแล้วก็ ถ้าเราเป็นคนแบบทั่วไปมาซื้อของทั่วไปถ้าเราซื้อยิ่งเยอะแบบที่ผมจะซื้อให้พี่ๆเขาวันเนี้ยเราก็จะยิ่งได้ราคาถูกได้ราคาส่งแต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่แล้วมันก็จะได้ราคาถูกถ้าเราเห็นด้านหลังนะผมไม่เคยเห็นโลตัสอย่างนี้นะทุกคน คือเจ๋งมากแล้วก็แบบที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าสินค้าที่มีแบบราคาส่งนะฮะทุกคนก็คือจะเป็นสินค้าแบบป้ายแดงๆอย่างนี้นะฮะทุกคนคือเนี่ยไม่ใช่กระดาษอยู่ข้างในนะทุกคนแต่เป็นป้ายดิจิตอลหมดเลยคือเวลาเขาจะเปลี่ยนนี่เขาเปลี่ยนจากระบบแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เลย คือไม่ต้องมาเปลี่ยนกระดาษอ่ะ ก็เราก็สามารถเห็นนะฮะมีป้ายที่เป็นแบบสามารถซื้อเยอะแล้วก็ได้ราคาส่งนะฮะที่เป็นแบบนี้หรือถ้าจะให้เห็นชัดๆกับบางที่ก็จะมีแบบนี้ด้วยนะฮะทุกคนก็คือปกติซื้อ1ชิ้น50 บาท51 บาทซื้อ10ชิ้นขึ้นไปเหลือ48อะไรเงี้ย ก็จะเป็นราคาที่ถูกลงอะไรต่างๆนี่
Ngah.
Kalau banding boleh tak?
นี่เอาเป็นแพ็คอย่างนี้ดีกว่านะยีเพราะเขาเกรงใจในการที่จะเอาเป็นอันเนาะเม นี่ทุกคน เมเดียว ซื้อดะน้ำใส
Oh dah.
เอาเมแบบนี้ซัดตัวยกโลโก้นี่มั่วนี่ เอาเม อีกแกซาเด้งมาแกชอบหัวไหน
Oh, makan semua ikan sardin.
อ่ะเมกี่ อีกแกซาเด้ง โอเค เซ็งเมเซ็ง Pada tak so?
Ada.
Pada dah. นี่ก็โอเคนะข้าวหอมมะลิแท้ 100% ยี่ห้อโลตัสทุกคน นี่ดูราคาแบบ real time นะลดอยู่ทุกคน คือเราสามารถเช็คตรงนี้ได้เลยเจ๋งมาก ไปแล้วไปแล้ว
Kalau ambil
อ่ะต่อสินี่
ni saja.
ยอมนะนี่saja ni aja. Beli super mudah dah.
Ha.
ทุกคน เอาข้าวสารโลตัสเอาไม่กี่
Ha. Okey.
เอาอีกทุกคนครับโซนนี้นะฮะถ้าใครมาเดินที่โลตัสยะลาเนี่ยก็จะเห็นป้ายชัดเจนเลยว่าเป็นโซนสินค้าฮาลาลนี่มีภาษามาลายูด้วยเนี่ยอักษรยาวีเนี่ยบารังฮาลาล เจ๋งมากทุกคน คือมาไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยมาปุ๊บโอ้ฮาลาลก็คือซื้อได้นะฮะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะ ครับ
Kita kafe gak.
นะกาแฟอ๋ออยากได้กาแฟ
Kalau
อ่ะมา อ๋อเนาะจะนี่
ni.
นี่รู้ด้วยสีอะไรไม่banyakไม่ Aduh kenyal Masya Allah. นี่ทุกคนของเราเยอะมากนะฮะตอนนี้คือมาเรื่อยๆทุกคน พี่เขามาช่วยเข็นให้ขอบคุณมากครับ Sini ada belako sabun แชมพูครีมนวดเนี่ยหยิบได้เลยจะเป็นสบู่จะเป็นอะไรที่นี่นะฮะเป็นหนึ่งในที่ที่ใหญ่มากๆนะที่นี่มีทุกอย่างนะฮะของแบบว่าแบบดูแลผิวสบู่แชมพูต่างๆก็สามารถเลือกซื้อได้หันมาทางเนี่ยก็จะมีโซนยาทุกคนที่เขาขายก็คือมาที่เนี่ยจบเลยตรงนี้คือโซนยาใหญ่มากๆนี่มีอะไรบ้างครับ
โซนยานะคะก็จะมีเภสัชเนาะชื่อบัวนะคะ เป็นเภสัชประจำร้านยาโลตัสนะคะ ก็จะประจำตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ เราก็จะมีพวกขายยาอันนี้ก็จะเป็นโซนเภสัชนะคะ โซนทางนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนพวกอาหารเสริมค่ะ อาหารเสริมวิตามินอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหลากหลายแบรนด์นะคะ ก็จะมีตัวแบ็กมอร์แบ็กมอร์เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับเครื่องหมายรับรองฮาลาลด้วยค่ะ
แสดงว่าที่นี่ก็คือถ้าจะมาซื้อยาก็มีเภสัชกรให้คำปรึกษา
ใช่ค่ะ
แล้วก็มียาที่แบบค่อนข้างที่จะครอบคลุม
ใช่ค่ะ
เราดูของกินไปแล้วข้าวสารไปแล้วสบู่ต่างๆไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อเสื้อผ้าให้พี่เขาดีกว่า ที่นี่ก็มีโซนเสื้อผ้าที่ใหญ่มากๆเหมือนกัน
โลตัสสาขายะลาเป็นสถานที่ช้อปปิ้งครบวงจร ที่ไม่เพียงแค่รวมสินค้าหลากหลาย และร้านอาหารชั้นนำมากมาย เป็นศูนย์รวมที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัว
ทุกคนครับผมจะบอกว่าตอนนี้เราได้ของมาครบแล้วนะฮะเสื้อผ้า อันนี้ของแห้ง อันนี้ขนมนี่มีปลา อันนี้ กะนี่ปลาใช่ไหมฮะ ผมว่าเราซื้อเยอะขนาดนี้นะได้ราคาส่งแน่นอนทุกคนแต่จริงๆนะครับทุกคนลูกค้าโลตัสเยอะมากทุกคนลองแพนดู วันนี้คือเยอะมาก ยิ่งวันที่เราถ่ายนี่คือวันที่เปิด โลตัสนี่นะฮะทุกคนแล้วก็เป็นวันแรกที่เขา test ระบบไฮบริด แบบมีทั้งปลีกแล้วก็มีกับส่งในเวลาเดียวกันนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ามีสมาชิก My Lotus หรือยังคะ
นี่ทุกคน เมื่อกี้ผมออกมานะคนเยอะมากนะทุกคนแล้วก็ผมเห็นเนี่ย My Lotus ครับผมเห็นคนมาต่อแถวทำแอปซื้อแอปเนี่ยคือ My Lotus ให้อะไรบ้างอะครับ
ค่ะสำหรับของบุ้ยของเรานะคะ ก็คือจะเป็นแอป My Lotus ใช่ไหมคะ ซึ่ง My Lotus ของเรานะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นมากมายให้กับลูกค้านะคะ อย่างเช่นอันแรกนะคะก็คือเมื่อเราเป็นสมาชิกใหม่ใช่ไหมคะ เมื่อเราชอบสินค้าใน My Lotus 100 บาทขึ้นไป ก็จะได้ 40 point ก็คือ 40 บาท จะมีส่วนลดของทางแอปก็คือ 600 บาท ก็จะแบ่งเป็นคูปองส่วนลดทีละ 50 บาท 10 บาท 200 บาทค่ะ ค่ะ แล้วก็ในแอป My Lotus ก็จะใช้ได้ตลอดเลยค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือมีส่วนลดมากมายเลยค่ะ ก็จะมีอยู่ในแอปของ My Lotus แต่ถ้าลูกค้าผูก True Money ด้วยนะคะ ก็จะคูณ 3 ไปเลยค่ะ จากเดิม 50 บาท จะได้ point 0.25 แล้วก็จะคูณ 3 ไปเลยค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ก็คือได้ 0.75 ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็
โอ้ยสุดยอด
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมว่าทำไมคนมาต่อแถวเยอะมากนะกล้าดูข้างหลัง
ใช่ค่ะ
ทุกคนครับเมื่อกี้เราช้อปปิ้งในโลตัสเต็มที่มากๆนะฮะเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆเข้าไปกินนี่โลตัสอีท เป็นแบบว่าเหมือนศูนย์อาหารนะทุกคน โลตัสอีท ที่ทุกคนดูร้านที่นี่นะฮะแทบจะ 100% เลยนะคือฮาลาลหมดเลย โดยจะมีเป็ดย่างสุลต่านก็ฮาลาลนะฮะ ดูคนขายก็เป็นมุสลิมก็สามารถมาซื้อได้นี่เป็ดย่างฮาลาลสุลต่าน ก็พวกข้าวมันข้าวหมก ซุป หรือว่าจะเป็นคือเยอะมากตำไทยต้มยำมีหมดทุกคนหอยทอดยันผัดไทย มีทุกอย่าง ว้าว เจ๋งมาก นายเกมมิ่ง
Ah, kalau ming nak.
นายกาลมิงเนาะ
Ah.
เอาไหม เอาอันนั้นนะฮะเนาะกันมาเด้งดูอยู่ อันนะฮะเนาะ เอาอันนี้เอาแดงๆนี่ต้มยำต้มแซ่บเนื้อสไลด์ใช่ป่ะ ได้ เดี๋ยวสั่งให้เดี๋ยวเราไปกินกันได้นะฮะ จัดไปนี่ทุกคน แบ Makan ni itu siap dah. Lapar dah, lapar dah.
Ah, lapar lah.
Lapar dah, lapar dah. นี่พี่เขาสั่งเย็นตาโฟนะทุกคนอยากกินเย็นตาโฟ ผมสั่งหมี่อ่ะจริงๆอาหารของกินเยอะมากแบไม่ซิโลแบไม่บิสมิลลาห์3 2 1มากินกันฮะเอาจริงนะฮะที่นี่อาหารดีมากแล้วก็หลากหลายราคาก็ไม่แพง เจ๋งมากทุกคน มีเป็ดย่างสุลต่านที่ผมถ่ายเมื่อกี้ด้วย นี่เป็นเป็ดย่างสุลต่านก็เป็นเป็ด จริงเป็นสาขาแฟรนไชส์นะก็จะเป็นสาขาหลักอยู่ที่หาดใหญ่อร่อยนี่ร้านประจำผม นี่ก็อร่อย ควรดู มากินได้ทุกคนที่นี่มาที่นี่จบที่เดียวเลยอาหารฮาลาลเยอะมากแล้วก็หาง่ายมากด้วยบิสมิลลาห์ ทุกคนครับผมจะบอกว่าวันนี้สนุกมากๆนะฮะเป็นอะไรที่เปิดโลกมากๆนะในการพาโอรังอัสลีหรือว่าคนจากป่าทุกคนมาคือผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยดูคลิปที่เราไปที่หมู่บ้านเขานะฮะเป็นอะไรที่แบบว่าเปิดโลกมากๆแต่วันนี้นะฮะเป็นไอเดียที่แบบว่าแปลกมากนะครับทุกคนที่พาคนป่าคือเราให้ขอช่วยพี่ๆเขาพามานะฮะจากขอบคุณมากๆนะครับต้องขอบคุณกำนันซีดีนะฮะแล้วก็มีทีมงานก็ พามาถึงนี่นะฮะทุกคนเป็นอะไรที่แบบ เจ๋งมากๆแบ่เฮ้ยนี่ไงเนาะเตะเงนะเตะ Pasal ngerti be ha? Ngerti. Sedap.
Sedap. Sedap hari ni kita boleh bagi gapo ni. Bagi baju seluar.
Ha.
<laughs>
<laughs> Okey, okey. Abe abe abe. Abe ke apa? Pasal nanti.
Terima kasih hari ni kita boleh beras lagi, baju lagi.
Be be nanti ini.
Tak ada malahan itu. Puas hati dah, terima kasih ya.
Oh, masih masih.
Terima kasih banyak-banyak lah. Hari ni atau itu puas hati duduk jalan dalam ni be bagi duduk jalan makan.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya. Terima kasih banyak-banyak.
ไอ้นี่puas hati นะ Alhamdulillah เมื่อกี้คือเอาจริงๆนะเข้าไปในโรงงานเข้าไปในที่สต็อกของแล้วก็เข้าไปในเห็นวิธีการทำเบเกอรี่อะไรต่างๆของสดมีผักอะไรต่างๆคือเขาเปิดโลกมากนะทุกคนได้เห็นคนที่เยอะมากๆแล้วก็ได้เห็นของสดที่มันหลากหลายมาจากต่างประเทศมาในประเทศมาจากยะลาเองด้วยนะฮะทุกคนคือเป็นอะไรที่แบบว่า แบบว้าวมากนะขนาดผมยังว้าวอ่ะแล้วคนโอรังอัสลีต้องว้าวแน่นอนนะทุกคน ไม่น่าเชื่อนะครับว่าโลตัสสาขายะลาเนี่ยจะเป็น all in one shopping place จริงๆนะฮะคือไม่ใช่แค่ผมจะมาเที่ยวกับแฟนอย่างเดียวคือพาครอบครัวมาก็ได้พาลูกมาก็ได้มี playground สำหรับเด็กๆนะฮะแล้วก็มีร้านอาหารที่เยอะมากๆส่วนเรื่องของสินค้านะฮะมีทั้งแบบปลีกแล้วก็แบบส่งคนที่เป็นผู้ค้าพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถมาซื้อได้หรือคนที่เป็นคนทั่วไปแบบผมเนี่ยมาซื้อยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งถูกนะฮะจะได้ราคาพิเศษแบบราคาส่งด้วยแบบมีมากกว่าพันรายการคือเจ๋งมากๆขอบคุณโลตัสมากนะครับที่สปอนเซอร์คลิปนี้แล้วก็ขอบคุณแบแบมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ <laughs> น่ารักมากทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้โชคดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย